ซีลยางขอบประตูหนีไฟหรือซีลยางกันควันเป็นซีลยางที่ใช้ในการประกอบติดตั้งเข้ากับขอบประตูหนีไฟ เพื่อทำหน้าที่เป็นซีลไม่ว่าจะเป็นกันน้ำกันฝุ่นของเหลว หรือแม้แต่ควัน ซีลยางกันควันซีลยางขอบประตูหนีไฟที่ดีต้องออกแบบมาสำหรับการใช้งานเฉพาะด้านเท่านั้น ทั้งรูปแบบหน้าตัด cross section ที่เหมาะสม เพื่อให้ง่ายต่อการประกอบติดตั้งใช้งาน อีกทั้งสูตรการผลิตที่จะต้องทนต่อสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นสารเคมีโอโซนน้ำมัน ยืดหยุ่นสามารถคงรูปได้ดี เพื่อทำหน้าที่เป็นซีลได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังต้องสามารถกำลำไฟได้ด้วยเพื่อความปลอดภัยสูงสุดในการใช้งาน และที่ Alpha Seal เรามีบริการรับผลิตซีลยางกันควันซีลยางขอบประตูหนีไฟ ตามแบบ drawing การใช้งานของคุณ รวมถึงสูตรการผลิตที่เราออกแบบมาเฉพาะสำหรับการใช้งานด้านนี้เท่านั้น รับผลิตขั้นต่ำอยู่ที่ 1,000 เมตรขึ้นไป ฟรี tooling ฟรีตัวอย่าง Approve ฟรีค่าบริการจัดส่งสินค้ารวมถึงรับประกันสินค้าให้ด้วย มาพร้อมเอกสาร COA ใบ cert UL ที่ผ่านการทดสอบยืนยันจากห้องแลบแล้วว่าสามารถกันลามไฟได้ ให้คุณมั่นใจและใช้งานได้อย่างสบายใจเมื่อติดตั้งซีลยางกันควัน ซีลยางขอบประตูหนีไฟของแบรนด์ Alpha Seal หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซีลยางกันควัน ซีลยางขอบประตูหนีไฟ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทาง LINE Official Account @PTI Global หรือโทรหาเราโดยตรงได้ที่เบอร์ 022577145 หรือเบอร์ 0863177319 แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ซีลยางกล้วย PTI Group Marketing Engineer